แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตจากประกันสังคม ประกันสังคมเพิ่มช่องทางธนาคารออมสินชำระเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 39 กระทรวงแรงงานแจ้งประกันสังคมร่วมมือออมสิน เปิดรับชำระเงินสมทบประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา 39 ผ่านวิธีหักบัญชีเงินฝากธนาคาร แค่ยื่นหนังสือยินยอมกับธนาคาร หักได้เลยเดือนละ 1 ครั้ง และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายบุญสงค์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน เปิดเผยว่าสำนักงานประกันสังคมได้ร่วมมือกับธนาคารออมสิน เพิ่มช่องทางให้บริการรับชำระเงินสมทบ กองทุนประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารออมสิน โดยวิธีหักบัญชีเงินฝากธนาคารได้แล้ววันนี้นะคะ ธนาคารออมสินจะหักบัญชีเฉพาะเงินสมทบงวดเดือนปกติ เดือนละ 1 ครั้ง เช่น หักบัญชีเงินฝากในวันที่ 15 เมษายน 2565 เป็นเงินสมทบงวดเดือนมีนาคม 2565 เพียงผู้ประกันตนยื่นหนังสือยินยอมการหักบัญชีเงินฝากธนาคารกับธนาคารที่เปิดบัญชีเงินฝากไว้นะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารจะรับรองลายมือชื่อในหนังสือยินยอมให้ผู้ประกันตนทำสำเนาหนังสือยินยอมดังกล่าว พร้อมแนบคำขอส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนตามมาตรา 39 โดยหักบัญชีเงินฝากธนาคาร และสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งเป็นบัญชีประเภทที่สามารถทำธุรกรรมหักบัญชีได้ ไปยื่นณสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่ จังหวัดสาขา ธนาคารจะทำการหักเงินในบัญชีเงินฝากผู้ประกันตนในวันที่ 15 ของทุกเดือน ถ้าหากวันที่ 15 ตรงกับวันหยุดทำการ ธนาคารหรือสำนักงานประกันสังคม ธนาคารจะทำการหักเงินในบัญชีเงินฝากผู้ประกันตนในวันทำการถัดไปนะคะ ดังนั้นผู้ประกันตนสามารถพิมพ์ใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้อีก 2 วันทำการนับจากวันที่หักบัญชีเงินฝากธนาคาร จากเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ประกันสังคมเพิ่มช่องทางธนาคารออมสินชำระเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้แล้ววันนี้